ค่ะ วันนี้มาดูน้องข้าวปั้น2 เดือนกับ25 วันนะคะ ค่ะ วันนี้แม่ห่มให้นะคะ น้องตื่นมาตอนตี 4นะคะ นี่ค่ะ เสื้อน้องเอวลอยแล้วนะคะ พัฒนาการของน้องวันนี้2 เดือนกับ25 วันค่ะ เดี๋ยวแม่ห่มให้นะคะ นี่แขนขาน้องก็ยังขยับ แต่น้องจะขยับขาข้างนี้ได้มากกว่า น้องน่าจะถนัดขาข้างนี้เนาะ มีออกเสียงด้วย ออกเสียงพูดด้วย หนูอยากพูดอะไรคะวันนี้ น้องตื่นมากินนม วันนี้ให้กินนมแม่ค่ะ กินเสร็จก็ให้น้องนอนเล่นค่ะ น้องยิ้ม ไหนดูข้อที่โผล่โอ้อีกนิดนึงจะเต็มแล้วค่ะท่านผู้ชม อีกนิดเดียว เราจะได้ตัดได้สีเหลืองแล้ว <laughs> แม่ว่าจะเปลี่ยนเสื้อให้น้อง แต่ว่าอากาศตอนเช้ายังหนาวอยู่ แม่ก็เลยยังไม่เปลี่ยน ให้เล่นน้ำลายด้วย มีการออกเสียงที่มากขึ้น น้องข้าวปั้นทักทายท่านผู้ชมไหมคะ น้องข้าวปั้นคะ น้องออกเสียงกึกกักกึกกักได้แล้วค่ะทุกคน แต่แม่ไม่ได้ถ่ายตอนที่น้องคว่ำนะคะ แม่หัดให้น้องคว่ำ 4-5 รอบแล้วค่ะ น้องจะได้คอแข็งน้องจะได้ชันคอได้ แต่วันนี้นะคะ ที่แม่เข้าไปอ่านอะวันนี้น้องเขาจะสามารถชันคอได้ 45 องศานะคะ ถ้าแม่ให้น้องคว่ำแล้วก็ฝึกให้น้องทำบ่อยๆนะคะ จะตกจากที่นอนนะ เดี๋ยวแม่ยกน้องขึ้นที่นอนก่อน เก่งจังเลย ขยับแข้งขยับขา ได้เยอะมาก พูดด้วย หัดพูดด้วยใช่ไหมคะ อยากพูดเป็นแล้วใช่ไหมคะ พัฒนาการของน้องในวัย2 เดือน 25 วันนะคะทุกคน น้องมีเล่นน้ำลายนะคะ ถ้าน้องเล่นน้ำลายคือน้องจะอยากพูดนะคะ น้องแสดงว่าน้องจะพูดเร็วนะคะทุกคน <laughs> จ้า หิวนมเหรอคะ หิวนมหรือยังคะ หิวแล้ว แม่ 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 จ้า ค่ะ ก็เป็นพัฒนาการของน้องวันนี้นะคะ 2 เดือนกับ 25 วันมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ก็เสื้อน้องจากที่ใส่ตอนแรกเกิดน้องก็เริ่มมีเอวลอยแล้วนะคะ แต่แม่ก็ยังไม่ได้ไปชั่งหรอกค่ะ จะไปชั่งอีกทีก็ตอนที่น้องไปฉีดวัคซีนวันที่ 5 ตุลานะคะทุกคน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ